สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นนิเคอิเช้านะครับหุ้นนิเคอิเช้าของวันที่ 9 พฤษภาคม 2568 นะหุ้นนิเคอิก็คือหุ้นจากประเทศญี่ปุ่นนะครับจะมีให้ชมทุกๆวันวันละ2รอบนะครับเช้า 9:30 นกับรอบบ่าย บ่ายโมงครึ่งนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลย ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับเอามาชมกันเลยนะครับรอบเช้ามีอะไรบ้างนะครับ วันที่ 9 พฤษภาคม 2568 นะครับเด่นนิเคอิเช้านะครับ 9:30 นนะเด่น 1นะครับเลขต่ำนะกับ 2นะครับ 1 กับ 2 นะ เมื่อวานนี้ไม่แม่นเลยนะเมื่อวานนี้ เข้าแต่ตัววิน เข้าแต่ชุดวินนะครับ วันนี้ชุดวินจะมาอีกไหม3 4 5 6 7นะครับ1 3 1 4 1 5 1 6 1 7ตัวโตๆนี่คือตัวนั้นนะครับ2 3 2 4ตัวรองนะครับเนี่ย2 5 2 6 2 7ตัวโตๆนี่คือตัวเด่นนะครับประมาณนี้เราเน้นที่ตัวนี้นะเด่นนะครับ ครับโอเคครับนี่กี่เช้านะครับตัวเล็กๆคือตัวรองนะ แคปหน้าจอไว้ก่อน จดเอาละครับตามนี้นะ ตัวโตๆนะ ครับตามนี้นะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดี ครับพบกันใหม่รอบบ่ายนะครับสำหรับรอบเช้าก็ตามนี้กันแล้วกันนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ